สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพิสุทธิ์นะคะ หรือว่าลูกแก้วค่ะ เจ้าของสวนป่าบ้านจันหอมค่ะ จากตำบลคลองยางอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยค่ะ ค่ะ ซึ่งได้เข้ารับการอบรมหลักสูตรระยะสั้นของศูนย์บ่มเพาะการเป็นผู้ประกอบการนะคะวิทยาลัยการอาชีพศรีสำโรงนะคะ ระหว่างวันที่ 3 มีนา 2568 จนถึง 21 มีนาคม 2568 ค่ะ เป็นระยะเวลาประมาณ 18 ชั่วโมงนะคะ ได้รับการอบรมเกี่ยวกับการสร้างจิตสำนึกนะคะ เป็นผู้ประกอบการการเรียนรู้ธุรกิจค่ะ และก็ได้ต่อยอดธุรกิจของสวนป่าบ้านจันหอมนะคะ ซึ่งจะมีสมาชิกทั้งหมด 7 คนค่ะ ได้จดทะเบียนพาณิชย์นะคะ ชื่อว่าบ้านจันหอมค่ะ และได้รับการปรึกษานะคะจากคุณครูจินตนานะคะ และคุณครูนัทธิตินะคะ ในการแปรรูปวัตถุดิบจากกล้วยนะคะ เป็นเฉพาะกล้วยเบรกแตกนะคะไซรัปกล้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกล้วยทั้งหมดค่ะ แล้วก็สามารถนำมาสร้างรายได้นะคะ ให้กับสมาชิกภายในกลุ่มนะคะ โดยวันนี้นะคะได้นำผลิตภัณฑ์นะคะ มาจัดจำหน่ายที่ลานบินที่สนามบินสุโขทัยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณคณะผู้บริหาร และศูนย์บ่มเพาะวิทยาลัยการอาชีพศรีสำโรงนะคะ ที่มอบโอกาสดีๆให้กับกลุ่มธุรกิจสวนป่าบ้านจันหอมนะคะ ขอบคุณค่ะ